มากรับเลย เหม็นไปได้วะ
แต่ แต่นั่นมาการกินตับเลย
เอาเส้นเอาเส้นเอาผู้ใดมาเส้น
พูดไปประกาศเว้ยเรียนคอยเอาโรงพยาบาลดีกว่า
โอ้ยหามัน ลวกกู
ไม่ได้เกี่ยวกับตับหรอก
แต่ว่าข่อยเหยียดเด้ตอนนี้ขอโรงพยาบาลกินถึงตับย่ำนี่
มันบ่กินยาดอก กิน
ไปเด้อครับ
กินหลายๆคนยังแซ่บได้พี่น้อง
สุดลงสุดลงนะ
เอาเดี๋ยวช้อนไม่มีบ่
ฮะ
อืมฟังไป
ก่อนน้ำมาพวกกู
เฮ้ยปอกมาแต่ปอกกันนั่นมาแน่นั่นจิต
เนี่ย
ฮะ
บอกให้
ปอกมา
บอกหยัง
นั่นน่ะ
ไปก่อน
ไอ้ที่เคยเป็นให้ทวนเคยให้
เขียวหักเด้อมึง
อ๋อไม่ได้มันมีเกลียวหมุนถอดอันนั้นก่อน
เจี๊ยบหมดหรือยัง
ฮะ
เออแกะกระดาษ
เอาแม่นอยู่บ่
ไอ้หมูหมายังไม่สุก
เออ
แม่น
เลยลูก
มีเกลียวหมุน
มันบ่ได้นี่
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็
เอาเกียบเรียกอยุธยาบ่
ต้มร่มต้มกินหมูกระทะพี่น้อง
โยกะบ้าน
ที่แม่ตับแตบแม่ต้นเทียบมัน
เบิ่งคนรอนี่
ครับเย็นนี่ก็มีแล้ว แล้วมดตะไคร้แบ่ง
โอ้
มาแล้วครับพี่น้องหมูกระทะครับมื้อนี้
ใช่เออพ่อ
เออ
เอ้ย ตักกุ๊กเลี้ยงครับมื้อนี้
โอ้ยมีหยังนี่คือดำปื้ดเลย
ว่าครับพี่น้อง
เอ๊ะ
คือท้ายเขากล้องมันหนาดำปืน
นี่แหละ
หมูกระทะพี่น้อง กินเลี้ยงกันมื้อนี้
ยิ้มกับหนูก่อนนี่หิวเขาแล้ว ไอ้ต้มมา
จัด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 
เห็นตับมั้เนี่ย
ข่อยพ่อมัก
จานต้นรูปรอโสดโสดพี่น้อง
ข่อยโคตรสร้างไม่ตับเลย
โสดมาเนี่ยครับ
เอ้ย
อืม
โสดอันนี้โสดป่ะนี่
อุ่นไหมเออ
โสดซิ่งครับ
เบคอนเด้อ
โอ้
กินหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ของที่ละอันนี้ก็เหม็นที่เจ้าเราไปสิอันนี้
มาดิ
มามามาอีก
เหม็นไหล อายันมัน
มากลัวมันเหม็นผมมัน
เอาไปเลี้ยนห้องแอร์
ไปสระผมมา
เอาทำผมไปเลี้ยนห้องแอร์อายันผมเหม็น
คุยกันไปกินน้ำ คุยกันไปกิน
เอาเจ็บบ่อาบน้ำอยู่บ่มัน
ไปน้ำพี่น้อง
บอ
ได้บ่
อาบไปซื้อแต่ว่าหัวเขาภาษาแล้วเอาไปรีดมาแล้ว
นี่ ยัง อันนี้ก็มีได้พี่น้องกุ้งก็มีไอ้
โรงเรียนบอกไง
ยัง
บอก
บัก 30
ตึกไง
คิดไปหาสปาให้แม่นะ
จีก็มี
นี่ไหม
กำลังเดือด
อยู่ใส่
มาเด้อมาแซมกันพี่น้อง
พอแล้ว ต้นมึงได้ยังเอาเสร็จ
หยังเนี่ย
โอ้เดี๋ยว
เอาไปตั้งหุ่นถุงแล้ว
โอ้มันเป็นยังเอาไว้ข้างหน้าก็ได้
จะปิ้งอีหยังล่ะฮะเอาทั้งหุ่น
เนี่ยตั้งนี่กันหลาย
เดี๋ยว
อันนี้
ซีมกันพี่น้อง
ใส่ตรงใส่ตันคนที่ถือมาหน่ะไหมปิ้งเอาไหม
ซีมก่อน
เดี๋ยว
บ่เห็นก็บ่ต้องกินหรอก
เอาคือบ่ตักเอาสินดินบ่เนี่ย
มันอยู่ทางนี้ล่ะ
มันบ่มีหลายทางเนาะอยู่หั่น
ยังเอาก็ได้ดอกค่ายคิดดู
ต่อให้
นั่นมาแล้วมาตะพุ่น หาที่เฮ็ดให้เขาอยู่นี่
เอาเป๊ปซี่ไหมเนี่ยกิ๊ก เอาเลย
ไปเอาเบียร์มาแน่อันบอกวิ่งเที่ยวบุรีกับอากูแก้กับล็อกไว้
เกียร์อยู่ไหน
ก็ยังว่าล็อกไว้ลืม
พี่น้องกำลังมวนกันอยู่
เอาแก้วไปอีกไหม สักสองสามใบให้แม่ด้วยพ่อเลย
อันว่าย่านผมเหม็นนั่งอยู่ห่างกับเหม็นคือเก่าแหละคือว่ามานั่งกินหนด
โอ้
โอ้เขาอัน
บ่เหม็นดอกผมอ่ะ
แม่เขาห้องแอร์อันมือ
มาจวด นะพี่น้องเอ้ย ไอ้นี่เอียงปกติ
บอกว่าเบียร์เบียร์เบียร์
30 กีดพี่น้อง
เบียร์ ห้องแห้งหลายบนอัดติบ
การ
หมูหมายังไม่ถูกหรอก
ครับพี่น้อง แซ่บบ่อาจารย์
โอ้แซ่บหลายมึงนี่
เอ้ย
มันสำนีแล้ว
เป็นไงเกียรติแซ่บบ่
อืม
สุดยอด
เอาอันใดใส่บัตร
นี่สวนซิงครับ
เส้นบ่
พี่น้องสวนซิง
เอาแต่
จะคิดครับ
โอ้ย ก็รูปรอเถอะวะ
เอ้ยไม่ได้ไปหรอก
ทางพี่พ่อทางพี่
ร่องเลยดอก
เอาไว้ฟอง
คันว่าคัน
น้ำเอา
หลายหลายพี่น้อง
ว่าผู้สาวผู้ถิ่ม
แล้วของใครเนี่ย ของนายแต่
พี่เอาชามให้แล้วพี่เอาไป
สาวผู้ถิ่ม
ก็ใครจะกินก็กินถ้วยน้ำมาเนี่ย
เองแล้ว
เพิ่น บ่เห็นค่ะ
เฮ้ย
ในสายตาอ้าย เขาถิ่มแล้ว
เขาถึงแล้วเอ้ย
ถิ่มอ้ายแล้ว
เฮ้ย ให้แซ่บบ่ แซ่บบ่ แต่แซ่บบ่แต่
ตามมันที่มันถูก เอาน้ำจิ้มมาละ
ทางบนกะจักหน่อยนะครับ
มา
ทางบนไปกินข้าวเอาทางพี่กะพ่อทางพี่
เท้าพี่เท้า
เอาทางพี่ไปกินข้าวพี่น้องทางนี้ก็ฟาดหมูกระทะ เลี้ยวแรงหมูกระทะเลี้ยวแรง ฮะ บ่
กูไปแหนไปอีกเตาถึงมาทั้ง
แม่นบ่
ถึง
ต้น เกือบเข้ามากันเลยดอกโลก
มามาพ่อไพ่
บ่ทายจะว่าเบิ่งในลิงก์บ่
ใช่บ่
มามา
จะโทรถามไปนี่ไผ
มากินน้ำเด็กหน่อย
มาได้พี่น้องมวนมวน
โทรถามไป
นั่งทางต้นโอ้ยไม่ต้องยับแล้วนั่งเลย
เกี่ยวใส่มาลุงหมาเกี่ยว
หายังไม่ยิงอะไรนะ
อ๋อ
เกี่ยวใส่แป๊บสีมันกิน
ต้นอายับเอาถ้วยมาให้
อ๋อ
ใส่ก็มีพี่น้อง
หน้าก็ได้จะได้มีหมองนางหมดถ้วย
ใส่ตันเด้ ก็มา
เอาถ้วยมาทั้งทีก็ได้
ใส่ตัน
อันนี้ยังมัน
ใส่เยอะๆนะ
มานี่ไผ
อันนั้นลูกชิ้น อันนี้ใส่ตัน
อีกเอามา
มาเลยพี่
นะพี่น้อง กุ้งก็มี ใส่ตันอหย่างว่าไอ้อหย่างวะนี่
นี่น้ำแข็ง
ไอ้นี่
ยังสบายบ่
ไอ้แมงกะพรุนมาพี่น้อง
ยังสบายบ่
ไหนเบคอน
เดี๋ยวใส่แมงกะพรุนกัน
นี่สุกแล้วกุ้งไผสิกิน
เป็นยังไงเบคอน
กุ้งก็สุกแล้ว
ก็หมูแผ่นเล็กๆเลย
แมงกะพรุนก็มีพี่น้อง
ก็มันมากินเบคอน
มันก็หมูแผ่นเล็กๆ
จากเบคอน
โอ้ยยังมวนเลยพี่
เลย
อะไรมันเป็น
น้องคุณ
นะ
ยังไงวะ
กำลังชุมนุม
เบคอน
เบคอนเนี่ยหมูนั่นแหละ
แม่ไม่ ก็หมูแผ่นเล็กๆนี่แหละ
เชิญแม่คนแม่ขึ้น
ก็เรียกหมูสไลด์
เอาคือปัญญามาตัวเล็กหัวติ่มหัวตำ
โอ้ถึงอยู่
เล็กตะปอด
ยกมาเลย
เอาปืนเขาสิบ่อยากนะบ่จังสิยก
มวนพี่น้อง
เอาบด
กินเลยกินเลย
ยก ติด
ไม่นี่
มาให้อยู่
เอาน้ำอีกบ่น้ำมันแห้งบ่
ฮะ
มาเด้อพี่น้องกำลังมวนกันอยู่
เอาหน้าไปเองนะครับ
ไป
ฮะ
อย่างเขาก็ให้อยู่ ก็เหมือนว่า
เขาว่ามันแพงจีนี่ของมันแพงเกี่ยวกับหัวอยู่
เรียงของขึ้นวะ
มือนี่ของมันแพงแห้งตู้มาตู้
กลายเป็นสี่เม็ดแล้ว
กินตู้
บ่กล้ากินหลาย
ไปยังอืด
ต้องกี่บาท
ไอ้ใช้ตามก็ไม่ปิ้งไม่ใส่อันนึง
ไฟยางแห้งพี่น้อง หลายครับ
ขนาดนั้น ไม่มีเลียด เดี๋ยวดิใจเย็น อันนี้ของผู้ใดมากินเด้อกินโดย
บาทได้
แม่ก็พูดปด
กินแต่เห็ด
เอา บ่ยับเขามาปิ้งเอาปิ้งไปปิ้งมันเด้อน่ะ ปิ้งให้เด้อ เอาบ่ปิ้งแล้วก็ต้มมันซ่า
คันซ่าก็ต้มเมาพี่น้อง
อ่ะ
คันบ่ทันใจก็ต้ม
เอา
<laughs> ลังเกียก็บ่ทันใจ
เออไปมีอยู่
ไปกินกับผู้ใดนี่
เนาะพี่น้องหมูกระทะ ส่วนมากก็ต้มแหละ
เอาว่าต้น
เดี๋ยว
หรือว่าคอยมีอยู่
กูเอาบ่
ไปกินจักตอนกัน
เอาบ่มึงเขาจะกินสไป
ไปกินอันนี้กัน
พอแล้วพอแล้ว
ไปกินแมงกะพรุน
แต่ละแม่ก็พูดจาก
เดี๋ยวมันพักต้องกู
นี่พี่น้อง
ตอนเนี่ย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันอันนี้มันจะอันนี้
มันสุกหรอไปเหรอ เออมันสุก
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปนี่
ที่ผมมันจะเข้ามา
เอา ให้หนูนั่นเอาคุกกี้ เอาถือด้วย
นี่อะไรวะนี่วะ
ตับ ผมบ่มักตับเลยดิ
จับ
เหม็นมาได้วะ
เจ้าเต็มมือ แต่เต็มนั่นมาการกินซ้ำเลย
เอาเส้นเอาเส้นเอาผู้ใดมาเส้น
มากินตับ
พูดไปปากกาเว้ยเห็นข่อยเอาโรงพยาบาลดีว่า
โอ้ยหามัน ลวกกู
ไม่ได้เกี่ยวกับตับดอก
แต่ว่าข่อยขี้เกียจเด้ตอนที่ข่อยเข้าโรงพยาบาลกินถึงตับยามนี่
มันมากินยาดิ กินต่อ
ไปเลยครับ
กินหลายๆคนยังแซ่บได้พี่น้อง
สุดลงสุดลงนะ
เอาเดี๋ยวช้อนไม่มีบอก
ฮะ
ฟังไป
ก่อนน้ำมาพวกกูก่อน
เฮ้ยปอกมาแต่ปอกกันนั่นมาเนี่ยนั่นจิต
นี่ไง
ฮะ
บ่ให้
ปอกมา
บอกหยัง
นั่นน่ะ
ไปก่อน
ไอ้ที่เคยเป็นให้ต้นเคยให้
เขียวหักเด้อมึง
อ๋อไม่ได้มันมีเกียร์หมุนถอดอันนั้นก่อน
เก็บหมดหรือยัง
ฮะ
เออแกะกระดาษ
เอาแม่นอยู่บ่
ไอหมูหมามันยังไม่สุก
เออ
แม่น
เลยลูก
มีเกลียวหมุน
มันบ่ได้นี่โอ้
ว่าแม่นเป็น
เขาใช้แบบใหม่แล้ว
บ่
ตะกี้มันแม่นอยู่ ไหวตัว
ใส่ก็มีว่ะ อันนี้มึกพี่น้อง
ใส่กันพี่น้อง
มึกมา เนี่ย มึกไอ้ เกาหลี
นี่สุกไปหนูเห็น โอ้ยแดงขนาดนั้น
กินกันพี่น้อง
สุกแล้วไม่เกรียมเลย บ้าป่ะไม่เกรียมเลย อันนี้ก็ผสมจากเกียร์ตอน
สุกแล้วนะ
บ่ว่านี่แม่อัน ตับแม่ก็ต้มโดนละแม่
มันสุกอะบ่
หนาบ่
มันเป็นอันกันอยู่ยังไงมันสุกอะ
แม่นบ่เบิ่ง
สุดยอดมาก
สำหรับข่อยนี่สุกบ่สุก ฟาดหมด
ลูกชิ้นอะไรเราไง
แต่แขดิบมันกินดอก
แป้ง
แขบ่สูงยังกินพี่น้อง
แป้งปั่น
เคยไปกินอยู่
นี่ สุกบ่แบบนี้ลูก มันแดง
สูงบ่สูงฟาดแมงหมดแข
มีหรอป้า
ตับแป๊บเดียวก็สุกละ
ดิบอะ
เอาบ่นี่ เอาพูดมา เอาน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มนะ โอ้ยน้ำจิ้มพอแล้วจิ้มก็แล้ว เอาอันใดอีกอะตับมันไก่มัน
เดี๋ยวกินก่อนพี่น้องฝากคลิปนี้ไว้สักนิดก่อนเลยพี่น้องคลิปหน้าก็พอกันไหมคลิปนี้ฝากไว้สักนิด
เอา
เอา
สวัสดีครับ
กรอบกวางไปหอยไก่แล้ว